สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมา นำต้น กระพี้เขาควายนะคะ ทั้งหมดเลยได้3ต้นนะคะ ที่เพาะไว้ จากเมล็ดพันธุ์ของช่องนาเล็กกิตนายชาแนลนะคะ ก็ได้ขึ้นมา3ต้นนะคะ เดี๋ยวจะย้ายลงถุงดำกันนะคะ รากเขาเริ่มยาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ รากเป็นรากแก้ว ยาวยาวมากๆแล้วนะคะ แต่เอ๊ะทำไมราก รู้สึกจะรากเน่าด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไส้เดือนแบบนี้นะคะ เขาเรียกไส้เดือนฝอยนะคะ เป็นอันตรายต่อพืชนะคะ มีหลายคนเข้าใจผิดบอกว่าไส้เดือนนี้จะเป็น ดีต่อพืชนะคะ ถ้าเป็นไส้เดือนฝอยแบบนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าไม่ดีนะคะ เป็นไส้เดือนที่ทำลายรากพืชนะคะ แต่ถ้าเป็นไส้เดือนตัวใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้ติดกันเลย อันนี้ไม่แยกนะคะ ลงทีเดียว2ต้นเลยนะคะ เพราะถ้าแยกไปก็กลัวเดี๋ยวเขาเกิดไม่รอดนะคะ เพราะยิ่งมีน้อยนะคะ แล้วก็ จะเอาดินใส่อีกนิดนึงนะคะ ดิน ของบ้านไร่วังพยอมก็เป็นดินที่ผสมนะคะ ส่วนดินข้างล่างนี้ก็เป็นดินเก่า ที่ เพาะต้นอื่นนะคะ และต้นอื่นตายก็ เหลือดินอยู่ก็เลยเอามาปรุงทำใหม่นะคะ อันนี้ก็ได้3ต้นแต่2ถุงนะคะ เดี๋ยวก็จะมี ต้นของพยอมนะคะ มาลงถุงด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้แค่2ถุงก็คือ3ต้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นพยอมนะคะ ได้3ต้นเหมือนกันนะคะ เพาะเต็มทั้งกระจาดนะคะ แต่เม็ดเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ เม็ดเขาจะเน่านะคะ นี่ค่ะ ก็คือเม็ดเขาเน่าบาลังพยอมก็เลยเอา บัวบกนะคะ มาลองปักดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายลงถุงดำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ เราก็จะย้ายมาแต่เขาก็มีรากแก้วออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาเอาลงนะคะ ลงในถุงดำเพื่อรอเขาเจริญเติบโต เราก็จะเอาไปปลูกในสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ในสวนป่านะคะ บ้านไร่วังพยอมซื้อมาปลูกเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะคะ ปลูก50กว่าต้นนะคะ ต้นละ30 บาทนะคะบ้านไร่วังพยอมซื้อมาในตอนนั้น ก็ สูงประมาณแค่อกแล้วนะคะ พอดีเลยไฟ ไหม้เข้าสวนนะคะ ไม่สามารถที่จะดับได้ก็ เรียบร้อยหมดเลยนะคะ ไม้ประเภทนี้ โดน ไฟไม่ได้เลยนะคะ จะเสียหายต้นแตกร้าวหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้เราก็ใส่ได้หนึ่งต้นแล้วนะคะ ต้นไม้ที่ไม่ใช่ในเขตถิ่นเรานะคะ ถ้าปลูกได้แล้วก็ สามารถเจริญเติบโตได้ก็นับว่าโชคดีมากๆนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี้ปลูกไว้อีกแถบหนึ่งก็คือต้นใหญ่เหมือนกัน อันนี้มิดหัวแล้วนะคะ แต่ก็โดนไฟเหมือนกันนะคะ อันนี้ข้าวสวนกล้วยเพราะปลูกไว้ในสวนกล้วย สวนสมุนไพร ตายหมดเลยนะคะ ทั้งต้นพยอมทั้งสมุนไพรแล้วก็ทั้งสวนกล้วย ไร่กว่าๆนะคะ เสียหายหมดเลยอันนั้นนะคะ อันนี้ก็ เป็นต้นพันธุ์พยอมของ ช่องนาเล็กกิตตินายชาแนลให้มานะคะ ให้เมล็ดพันธุ์มาก็มาเพาะ ได้กระพี้เขาควาย3ต้น ได้ต้นพยอม3ต้นนะคะ ไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์ของเขา ไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเกิดมาแค่นี้เองนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าเขาจะงอกขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้ก็เป็นต้นพยอมนะคะ ก็ได้ต้นพยอม3ต้น ต้นกระพี้เขาควายนะคะ3ต้นเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ